สวัสดีครับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องเพื่อนร่วมห้องครับ วันนี้ผมอยู่ที่ AIS Television สาขาชัยภูมินะครับ พอดีผมมาเจอโปรโมชั่นนะครับ เกี่ยวกับ iPad เพื่อการศึกษานะครับ นั่นก็คือโปรลดราคาการซื้อ iPad นะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่มีอายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีนะครับ ไปจนถึง ยี่สิบสี่ ปี สามารถใช้ได้คนละหนึ่งสิทธิ์ในการเป็นส่วนลดนะครับ เพื่อซื้อ iPad นะครับ เป็น iPad Gen เจ็ด นะครับ ของปี อ่า สองพันสิบเก้า นะครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็จะมีนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็บัตรนักเรียนหรือบัตรนักศึกษานะครับ เพื่อในการเช็คสิทธิ์ดูว่าเราจะใช้สิทธิ์นี้ได้ไหมนะครับ
ส่วนของเรามันเป็นมันเป็นแบบเปิดเบอร์ใหม่เนาะ โปรโมชั่นมันก็จะประมาณว่า
ครับ
เดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เริ่มต้นนะคะ เน็ต สี่สิบ กิกนะคะ ก็เล่นเกม พับ จี อาร์ โอ วี Free Fire ตัวนี้เล่นได้ Unlimited นะคะ อินเทอร์เน็ต ไลน์ Facebook Twitter อ่า ไอ จี TikTok พวกเนี้ยก็คือเล่นในวงวงอ่าเล่นได้ตลอดไม่อั้นไม่ลด speed
ครับ
ตัว Unlimited นะคะ แต่ถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตพวก YouTube ยูอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการลด speed ของตัวแพ็กเกจตรงนี้ลงนะคะ
ครับ
ตรงนี้โทรฟรีในเครือข่าย AIS ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเครือข่ายอื่นเหรอพี่
คิดเงินครับ
ก็คือฟรีเฉพาะ
นอก
AIS อย่างเดียว
ใช่ ถ้านอกเครือข่ายจะอยู่ที่ นาทีละ หกสิบเก้า สตางค์
หลังเช็คสิทธิ์ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ใช้สิทธิ์ก็เราก็มาเซ็นเอกสารนะครับ เกี่ยวกับ อ่า เป็นโปรรายเดือนนะครับ ซึ่งก็จะผูก อ่า สัญญานะครับ หนึ่ง ปีนะครับ ก็คือ สิบสอง เดือน ก็เป็นการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ หรือย้ายค่ายนะครับ หรือเป็นเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ของ AIS นะครับ สิทธิ์นี้จะได้แค่คนละหนึ่งสิทธิ์ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
ข้อแม้ในการใช้สิทธิ์โปรโมชั่นนี้นะครับ สำหรับนักเรียนนักศึกษานั่นก็คือเราต้องเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ย้ายค่ายหรือทำการเปลี่ยนเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ โปรเริ่มต้นก็อยู่ที่เดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ขึ้นไปนะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็เซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเลือกตัวเครื่องกันนะครับ ก็จะมีสี Rose Gold นะครับ แล้วก็สี อ่า Space Gray นะครับ แล้วก็อีกสีนึงก็คือ Silver นะครับ ก็คือสีเงิน ก็จะมีความจุตั้งแต่ สามสิบสอง กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะครับ ก็ส่วนค่าใช้จ่ายก็จะอาจจะเพิ่มหรือลดหลั่นตามโปรโมชั่นนะครับ แต่ผมก็จะเลือกเป็น รุ่น สามสิบสอง กิกแล้วกันนะครับ พอจะเป็นรุ่นที่ราคาถูกที่สุดนะครับในการจ่ายค่าโปรโมชั่นนะครับ ปกติจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับเครื่องราคาปกติเลยนะตอนนี้นะครับ เป็น iPad Gen เจ็ด ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ผมกับน้องก็ได้เลือกแล้วนะครับ เป็นสี Silver นะครับ ก็จะเป็นรุ่นความจุ สามสิบสอง กิกนะครับ โปรโมชั่นนี้จะอยู่จนถึงสิ้นเดือนตุลานี้นะครับ แต่ก็อาจจะมีต่อไปอีกในเดือนหน้านะครับ ต้องลองสอบถามใน เทเลวิทหรือ AIS นะครับ ตามช็อปดูนะครับว่าโปรนี้ยังอยู่ไหมนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ได้ iPad Gen เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่สามารถ ใช้กับ Apple Pencil Gen หนึ่ง ได้นะครับ นั่นก็คือเป็นสามารถขีดเขียนโดยใช้ดินสอของ Apple นะครับ ลงบนหน้าจอได้นะครับ รองรับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สเปคที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ สเปคเหมือน iPhone เจ็ด Plus เลยนะครับ ซึ่งก็คือ แรม สาม กิกนะครับ เป็น ซี พี ยู เอ สิบ Fusion นะครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวกันเลยกับ อ่า iPhone เจ็ด Plus นะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ
อันนี้ก็คือเขียนอีมี่เพื่อที่จะเอาไปทำออเดอร์ข้างหน้า
สวัสดีค่ะ ก็มาแนะนำโปรโมชั่นของ iPad Gen เจ็ด นะคะ ตัวนี้ความจำ สามสิบสอง กิก ราคาขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่มีบัตรนักศึกษานะคะ เอามายืนยันกับที่ทางร้านเรานะคะ ก็ได้ส่วนลดถึง สามพัน จ่ายเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อย สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นเดือนละ สี่ร้อยห้า อ่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ย้ายค่ายเบอร์เดิม เปลี่ยนจากระบบ เติมเงินมาใช้เป็นรายเดือนนะคะ ค่ะ โปรโมชั่นก็จะแตกต่างกันตรงที่ว่า สี่เก้าเก้า จะได้เน็ต สี่สิบ กิก โทรฟรีในเครือข่าย AIS ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ส่วนโทรนะคะ ถ้าเกิดว่าเราโทรนอกเครือข่ายหรือโทรส่วนเกินตรงนี้ค่ะ เขาจะคิดนาทีละ หกสิบเก้า สตางค์นะคะ วันรับจริงจ่ายแค่ ห้าพันเก้าร้อย นะคะ ก็จะมีของแถมมากมายเลยนะคะ สนใจเข้ามาสอบถามที่เทเลวิททุกสาขานะคะ หรือจะเข้ามาหาตัวใบเฟิร์นที่เทเลวิทสาขาถนนหฤทัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาชำระ ค่าตัวเครื่องนะครับ ก็จะจ่ายเพียงแค่นะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีบวกลบอะไรต่างๆเพิ่มนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาท รับเครื่องก็จบแค่นั้นเลยนะครับ
ครับ โอเคครับ
หลังจากทำรายการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้รับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมี ของแถมเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทางร้านมอบให้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนลดในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็น iPad Gen เจ็ด นะครับ ที่ซื้อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของแถมที่ทางร้านเขาให้ผมฟรีๆนะครับ ก็จะเป็น power bank นะครับ ขนาด หมื่นแปดพัน แอมป์นะครับ แล้วก็ส่วนลดในการซื้อลำโพงตัวนี้นะครับ ก็ทางร้านก็จะมอบพิเศษให้นะครับ ต้องดูนะครับว่าของณตอนนั้นมีเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้ตรงนี้นะครับ ต้องรีบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าของมีจำนวนจำกัดมากๆนะครับ มีข้อสงสัยตรงไหนต้องการสอบถามในส่วนไหนบ้างนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เพื่อจะได้แบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ แล้วก็จะได้ทำขั้นตอนได้ถูกต้องนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมคลิปจนจบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ